กบจะกบกินแล้วก็หอม
สวัสดีครับวันนี้ครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยครับ AT วิชครับบายทีมงานหมายแตกครับวันนี้ เรามาตกปลาช่อนเช่นเคยครับใช้กบยาง NzFROG ครับผม
มา
นี่ครับ
กับพี่จ๋านะครับ
มากับพี่จานะครับ
<laughs> เจ้าถิ่นนะครับ
วันนี้สวัสดีครับผมวันนี้สายพาเข้าหมายเหมือนเดิมครับวันนี้ไปเช็คหมายโดนโทฟี่ไปโลครึ่งนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่เขาพาเข้า
สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
หมายนี้ต้องขอบคุณพี่จ๋าด้วยนะครับ
หมายนะครับ
ไม้บ่อเก่าครับผม
ที่พาเรามาทำคลิปนะครับผม
หมายบอกต่อนะครับมาทำคลิปนะครับผม นี่ครับพี่บุ๋มเอาละเอาตีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่าเดี๋ยววันนี้จะมีกันกี่แต้มนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ผมจะใช้กบยางตัวนี้นะครับ
นี่ NzFROG ครับนี่ สุดยอดเลยครับผม พี่เขามีหมายเด็ดเยอะครับผม <laughs> หมายวิ่งทั้งนั้นเลย
หมายวิ่งนะครับ
<laughs> หมายวิ่ง นี่นะครับนี่ระวังวิ่งนะไอตัวเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อีกแล้วครับผม หมายเดียวเลยที่เดิม โดนแล้ว โดนบอกแล้ว ไป โอ้โห โอ้ เอา โดนอีกแล้ว <laughs> ดูแล้วอยู่บอกแล้วอยู่ไม้ที่สองเลยอยู่ โดนเลย
น้องบัวกับน้ำเบิดแล้วจะไปร้องใส่แล้วเวลา <laughs> ไปร้องไว้ว่าเพิ่นเอาบ่มีน้ำ ทำเหมือนที่ลงลังมาเนี่ย ไปซุมื้อบอกนะ อ๋อ
<laughs> ตัวกันนะ
ไม้นี่ดีที่มีผลไม้กี่พ่อละมุดแน่พี่ดาแน่
เมื่อหรอครับ
แน่ หิวได้กินแล้วดิ
ฟองฟัดมันกัดลูกปลาใต้น้ำหรือเปล่าเนี่ยฟองขึ้นมา โอ้กบเพิ่นนี่ มาครับ วันนี้เข้ามาใน สวนมะพร้าว ล่องสวนอะไรอย่างนี้นะครับมาลองตีดูนะครับ กัว
ลืมหยิบกระบี่มาอีกแล้ว อยู่ในกระเป๋า
โอ้โหแม่มึงวิ่งกินลูกปลากลางน้ำเลยนะ น้าอาโดนแล้วน้าอาโดนแล้วโอ้โห อีหนูครับเดี๋ยวมาดูติดกล้องนะครับน้าอาโดนแล้วได้ยินแต่เสียงวัด <laughs> หันมา นี่ แต้มแรกมาแล้วครับน้าอาอุ้ยเดี๋ยวกล้องติดหมวก นี่ครับผม
เต็มปากเลย
อีหนูครับล่องสวนเต็มปากครับสุดยอดครับผม
เฮ้ยทำไมหัวมันเป็นอย่างเงี้ยมันไปโดนอะไรมามันกัดกันหรือเปล่า
ไหน
เนี่ยหัวมันเป็นแบบ
ไม่แน่ใจครับ
มันกัดกันเปล่าวะ
โอเคครับผม
ครับ
สุดยอดครับ NzFROG ครับผมน้องหนู โอเค มาครับเดี๋ยวเราลองมาใช้ ตัวนี้ดูนะครับใบเคาะนะครับ กัดแล้วครับ ครับ มาแล้วแต้มแรกครับ NzFROG ปลาช่อนครับไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กครับ เก็บบ่พี่ผม เก็บบ่ เก็บนะครับ โอเคครับผม โอ้ย เดี๋ยว keeper โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ NzFROG ครับ ตัวเล็กครับตัวนี้ ลมนะครับลมแรง นะอาโอ้โห ใสสวยด้วยนะน่ะ
อยากอายแล้ววะ
ฝั่งนี้ตียากลมพัดเข้า นั่นไงอาอยู่ไหม เอาแล้วนะอาอยู่แล้วใสสวยด้วยใจเย็นใจเย็นเอาหน่อย ใสสวยใสสวยโอ้โหดันโล นาครับดันโลครับผม นาโดนแล้วฝั่งนู้นนะครับดันโลนะครับ คิปเปอร์หน่อย นี่มองอ่านนะครับผมโอเคครับ กัดอะไรครับอีหนูใช่ไหม
อีหนูครับ
โอเคครับผม เอาดูดเลย ดูดแล้วโอ้โหถูกด้วยครับ NzFROG ครับ มาแล้วครับ ดำน้ำมาเลยครับ โอ้โหสู้เบ็ด สู้เบ็ดครับ NzFROG ครับ 2O ครับตัวนี้ ใสสวยครับโอ้โหโอ้โห3 4อ่ะแต้มที่2มาแล้วครับ NzFROG ครับ ครึ่งโลครับ ใช้ประมาณครึ่งโลครับ ปากฉีกมาเลย นี่ NzFROG 2O ครับนี่ครับ เดี๋ยวครับ โอ้โหตัวนี้ตายแน่นอนเลือดออกลงคอเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผม NzFROG ครับนี่นะครับเดี๋ยวดูกล้องนะครับ นี่ครับ NzFROG ครับ 2O ครับปากฉีกเลยตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับผมสุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ได้ตัวหนึ่งแล้วปล่อย นี่ครับพี่บุ๋มครับ โดนกบครับน้องหนู นี่กบกิน ยอดครับโอเคครับ นี่พี่เขาครับโดนกบครับ กัดน้องหนูครับนี่ครับสุดยอดครับผม กินดีจริงๆนะครับแอนดิวครับ แอนดิวโดนไส้สวยครับผม ครึ่งโล ในครึ่งโลครับ นี่กัดอะไรครับ
กัดไอ ตัวอะไรนะ
ไอ้หลังเป็นเต่าปะโอเคครับแต่กบยาง
ไอหลังเต่าหลังไม่เต่าใช่
NzFROG
ดูดิ
ดีใส่หน้าเลย
เต็มปาก
ตีปากครับนี่ครับ นี่ครับผมโอเคครับไปปลดเลยครับผมสุดยอด ครับผมวันนี้ก็ เราก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็ จะกลับบ้านกันแล้วผมก็ได้2แต้มนะครับนาอานี่นา3แต้มนะครับพี่บุ๋ม2แต้ม2แต้มเป็นกบนะครับผม น้าที่พามาตกก็ได้แต้มหนึ่งนะครับที่เป็นกบเหมือนกันนะครับโอ้กบเยอะมากเลยครับผมยังไงก็วันนี้ก็ เราจะไปแล้วนะครับกับมืดนะครับวันนี้ปลาก็กินบ้างไม่กินบ้างครับวันนี้เพราะว่าอากาศฟ้าปิดนะครับผมฟ้าปิด ก็อากาศเย็นอ่ะ ประมาณนั้นมีลมแรงด้วยลมแรงด้วยก็เลยปลาจะกินยากหน่อยครับยังไงก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ NzFROG มีติดกล่องไว้มาแน่นอนไปแล้วครับบ๊ายบาย